มารีวิว นี่ค่ะ ลูกอมฮาโลวีนนะคะ ก็จะเป็นลูกอมรูปพวกผีผีผีฟักทองอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เลยแต่งตัวเป็นแม่มดนะคะ พร้อมแทททูค่ะ ก็คือที่คลิปแปะแทททูนะคะ เพื่อมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะค่ะ <laughs> นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิธีทำเรามาแกะดูกันเลยค่ะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างค่ะ น่ารำคาญจริงเลยหมวกเอาออกดีกว่า <laughs> กลับมาเป็นกลายเป็นแดคูล่าแทน <laughs> มีผ้าคลุมสีแดง นี่นะคะ ก็จะมาแกะดูข้างในเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อืมกลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในค่ะ ก็จะมีแม่พิมพ์นะคะ เขามีรอยปุแสดงว่าให้ฉีกใช่ไหมคะ อืม แล้วก็มีเป็น ผงผงนะคะสามสี แล้วก็มีช้อนให้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีรอยปุแสดงว่าให้ฉีกอีกใช่ไหมคะ <laughs> งานถนัดเลยค่ะ ดูวิธีทำก่อนเลย ก็จะมาทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาซองๆนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เทลงไปนะคะ ในช่องใหญ่นะคะ โอ้กลิ่นหอมมากเลยดูท่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะเนี่ย สตรอเบอรี่ค่ะ สีชมพูแล้วก็สีฟ้ารสโซดา สีเหลือง เหลืองส้มนะคะรสส้มค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไปหนึ่งช้อนก่อนนะคะ ช้อนกระจิ้วเดียว แล้วเราก็ใช้มือของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ ขยำไปเลยค่ะ เพราะมันเปื้อนอยู่แล้วค่ะ แอบกินก่อน นี่นะคะ อันนี้เฟิร์นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะเขาไม่ได้บอกแต่ว่าน่าจะเอามาใส่ในอันนี้ สามอันนี้นะคะ มันมีผงสามสี อันนี้ต้องล้างมือให้สะอาดเลยนะคะเนี่ย ผสมเสร็จทั้งสามสีแล้วนะคะ แต่ว่าสีฟ้าที่มันเห็นแบบมันทำไมมันไม่เป็นผงๆนะคะ คือว่าใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะคะ คือตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่เป็น ก็ ใส่เข้าไปอีกนะคะ ใส่เข้าไปอีกสองช้อนเป็นอย่างนี้ <laughs> ว่าจะใส่เข้าไปแค่ช้อนอีกช้อนเดียวนะคะ แล้วก็จะมาผสมสีกันเลยค่ะ เริ่มจากทำเป็นสีม่วงก่อนแล้วกันนะคะ ก็เอาสีฟ้ามานิดหน่อย แล้วก็สีชมพูอีกนิดนึง ให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็เอามาบีบบีบผสมผสมให้สีเข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะจากสีฟ้ากับสีชมพูออกมาผสมกันก็จะกลายเป็นสีม่วงแล้วค่ะ เป็นรสสตรอเบอรี่โซดานะคะ ก็วางพักไว้ก่อน ต่อไปผสมสีต่อไปเอาเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมากดใส่พิมพ์กันค่ะ เริ่มจากเป็นฟักทองก่อนแล้วกันนะคะ ฟักทองก็จะต้องสีส้ม แล้วก็กดๆนะคะ ต้องเอาให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ แต่อันนี้ข้างบนเฟิร์นอยากได้เป็นสีม่วงค่ะ ก็กดๆลงไป กดกดกดเอาสัก สักสามสามสีแล้วกัน สีส้ม สีม่วง แล้วก็สีชมพูนะคะ เอาให้เต็มเลยนะคะ เต็มเต็มเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ตอนแรกผมคิดว่าเอามาประกบกันได้ค่ะ ปรากฏว่ามันประกบกันไม่พอดีนะคะ ผีมาอยู่ตรงฟักทองค่ะ สงสัยคงต้องทำแยกเอาเอามาประกบกันตอนกินนะคะ ดูสี โอ้โห นี่นะคะมันไม่พอช่องหนึ่งแล้วดูความเละเลอะเละเทะในเสือสิคะ เละมากค่ะขั้นตอนเอาออกจากพิมพ์กันแล้วค่ะ ก็เอาเป็นอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ รูปแมวเหมียวก่อนแล้วก็คว่ำลงไปบนภาชนะของเรานะคะ ออกมาสิออกมา อู้ แมวเหมียวหน้าแบนไปหน่อย <laughs> นี่นะคะยิ้มหน้าเบ้ไปหน่อยหน้าเบี้ยว ออกมา ออกมาออกมาสวยๆสักอันหนึ่งก็ดี สงสัยกดไม่แรงพอตอนทำ อุ้ยอันนี้สวย <laughs> นะคะก็จะเอาแม่มดออกมาหมวกของแม่มด นี่คือถอดทั้งมาคุมทั้งหมวกเลยนะคะเนี่ย เพื่อทำสิ่งนี้โดยเฉพาะ ปึ๊บนู่ เออแบนแบนทั้งหมวกแบนไม่หน่อย สงสัยสีฟ้าใส่น้ำเยอะไปมันไม่ยอมออกมาเลย มันติดอยู่ในนั้นเลย ดูสิคะเละแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะข้ามเจ้าผีน้อยของเราไปนะคะมาแล้วเละมากนะคะ เราก็จะมากินกันเลยค่ะ เอาหมวกแม่มดแล้วกันนะคะ สวยดีค่ะ สวยตรงไหน เบี้ยวเบี้ยว อืม อร่อยค่ะ มันจะเปรี้ยวๆหวานหวาน หอมหอม <laughs> เปรี้ยวๆหวานหวานหอมหอมนะคะ อร่อยดีค่ะ ไป เอาฟักทองแล้วกันนะคะ อืมอร่อยค่ะ อืม เปรี้ยว มันจะเปรี้ยวขึ้นไปก่อนนะคะ ตอนแรกแล้ว หนังมันก็จะหวาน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 ขึ้นนะคะ ข้อควรระวังของของเล่นชุดนี้นะคะ คือ ห้ามใส่น้ำเยอะไปนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนตัวนี้ค่ะ เอาไม่ออกนะคะ คือ ใส่น้ำแค่ช้อนเดียวแล้วเราคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่ามันคงไม่เป็นแล้วนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอย่างที่สอง ระวังมันจะหกเละเทะเลอะเทอะเหมือนเฟิร์นนะคะ <laughs> แต่คนยังดีค่ะยังไม่เสือลอง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Facebook Pink Fairy ที วี ด้วยค่ะ บ๊ายบาย